วันนี้เรามาจ่ายตลาดกันนะคะ นี่นะคะข้าวไรซ์เบอร์รี่ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำข้าวต้มไรซ์เบอร์รี่กันค่ะ ซึ่งที่ข้าวเลือกข้าวไรซ์เบอร์รี่มาทำเนี่ยนะคะ เพราะว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยเขาตอบโจทย์หลาย ๆ อย่างมาก ๆ แล้วก็มีประโยชน์เยอะมาก ๆ ค่ะ แต่ว่าประโยชน์หลัก ๆ เลยที่เอามาทำเพราะว่าเขาช่วยชะลอความแก่นะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยนะคะ อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารสูง แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายมากมายหลายชนิดได้แก่เบต้าแคโรทีนค่ะ แล้วก็วิตามิน E วิตามิน B แล้วก็สังกะสีโอเมก้าธาตุเหล็ก เยอะมากๆ ลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็ง แล้วก็ยังช่วยป้องกันโรคเบาหวาน โรคมะเร็ง โรคหลอดเลือดนะคะ รวมไปถึงโรคหัวใจความดันโลหิตสูงเนี่ยเยอะมากๆ มีประโยชน์เยอะอย่างนี้เนี่ยรีบมาหาทานกันเลยนะคะไปเดี๋ยวเราไปทำกันดีกว่า ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องมาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดแก๊สชึบแล้วก็อุณหภูมิที่เหมาะสม นี่แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะใส่น้ำค่ะ แล้วก็ปิดฝารอน้ำเดือดเลยนะคะ โอ้ยแล้วตอนนี้น้ำก็ใกล้เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ผงปรุงรสกันเลย นี่หมูของเราเดี๋ยวเราจะใส่ไปเท่าขนาดแบบหัวนิ้วโป้งกำลังพอดีพอดีคำเราก็จะใส่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ลงไปต่อเลยนะคะ การทำข้าวต้มเนี่ยนะคะ แนะนำว่าให้ใช้ข้าวเย็นทำนะจะดีมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะข้าวก็จะใส่แครอทลงไป ได้ทั้งคุณค่าทางอาหารด้วยนะคะ แล้วก็ได้ประโยชน์ได้สีสันด้วย และตอนนี้นะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะตักใส่จานกันเลย เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็นี่เลยเราจะมาใส่ของเด็ดกันอันนี้ข้าวชอบมาก เดี๋ยวเราจะมาใส่กระเทียมเจียวกันข้างหน้านี่ คือบอกเลยเนี้ยเด็ด มีข้าวต้มต้องมีกระเทียมเจียว และนี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวต้มไรซ์เบอร์รี่ค่ะ อยากจะบอกว่าทำง่ายมากๆ แล้วก็ได้ประโยชน์กันด้วยนะคะ อยากจะชวนเพื่อนๆมาทำกินกันนะคะ ข้าวดีมีประโยชน์กินแล้วไม่อ้วนค่ะ
สรรพคุณประโยชน์ของข้าวไรซ์เบอรี่ ข้าวสีม่วงเข้ม พร้อมคุณค่าเต็มเมล็ด และข้าวไรซ์เบอรี่ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ที่รักสุขภาพค่ะ สรรพคุณและประโยชน์ดีๆของข้าวไรซ์เบอรี่ ประโยชน์ของข้าวไรซ์เบอรี่ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ข้าวไรซ์เบอรี่เป็นข้าวพันธุ์หนึ่งที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง จึงมีคุณสมบัติในการช่วยการบำรุงร่างกาย และช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนในชั้นผิว สามารถลดการอักเสบที่ผิวหนังได้ รวมทั้งช่วยลดริ้วรอย และชะลอความแก่ได้ค่ะ ดังนั้นผู้ที่ไม่อยากแก่ หรือต้องการที่จะบำรุงสุขภาพผิว ควรเลือกรับประทานข้าวไรซ์เบอรี่ค่ะ ข้าวไรซ์เบอรี่ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคร้ายแรง เพราะการรับประทานข้าวไรซ์เบอรี่สามารถช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคร้ายแรง เช่น โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ และโรคหลอดเลือด โรคความดันโลหิตสูง และโรคสมองเสื่อมค่ะ ช่วยบำรุงระบบไหลเวียนโลหิต การรับประทานข้าวไรซ์เบอรี่ก็จะช่วยทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ระบบอื่นๆ ก็ทำงานได้ดี ส่งผลให้ร่างกายนั้นแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ ช่วยบำรุงสายตา การรับประทานข้าวไรซ์เบอรี่จะช่วยให้สายตาของเราเป็นปกติ ไม่พร่ามัว หรือเกิดอาการตาอ่อนล้าได้ง่ายๆค่ะ ช่วยบำรุงระบบประสาทต่างๆ ระบบประสาทถือว่าเป็นระบบที่มีความสำคัญมากที่สุดของร่างกายค่ะ เพราะถ้าหากระบบประสาททำงานผิดปกติ ก็อาจส่งผลต่อระบบอื่นๆในร่างกายให้ทำงานผิดปกติไปด้วย ดังนั้นเราจึงควรรับประทานอาหารที่มีส่วนช่วยในการบำรุงระบบประสาทและสมองของเรา ให้มีความแข็งแรง ไม่ล้าง่าย การเลือกรับประทานข้าวไรซ์เบอรี่จึงเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยคุณได้ค่ะ มีสรรพคุณดีต่อสตรีมีครรภ์ สตรีมีครรภ์นับว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษค่ะ เพราะนอกจากจะต้องดูแลร่างกายของเราเองแล้วนั้น ก็ยังต้องดูแลชีวิตน้อยๆอีกหนึ่งชีวิต ให้แข็งแรงไปพร้อมๆกันด้วย แต่สิ่งที่คนเป็นแม่ห่วงมากที่สุดก็คือสุขภาพของลูกน้อยในครรภ์ค่ะ เพราะหากสุขภาพในครรภ์ไม่ดี ก็อาจส่งผลมาถึงช่วงคลอดออกมาแล้วก็เป็นได้ ดังนั้นคุณแม่คนไหนที่ยังมีความกังวลในส่วนนี้ ก็ควรหันมารับประทานข้าวไรซ์เบอรี่กันค่ะ เพราะการรับประทานข้าวชนิดนี้จะช่วยให้เด็กในครรภ์นั้นมีสุขภาพที่แข็งแรง และยังช่วยป้องกันไม่ให้ลูกน้อยเป็นโรคปากแหว่งเพดานโหว่ด้วยค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ แม้ว่าจะเป็นข้าวที่ถูกพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาใหม่ แต่ประโยชน์ของข้าวไรซ์เบอร์รี่ต่อร่างกาย ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าข้าวชนิดอื่นๆ ดังนั้นใครก็ตามที่สนใจดูแลรักษาสุขภาพ ก็ลองหันมาลองลิ้มชิมรสข้าวไรซ์เบอร์รี่สีม่วงเข้มกันดูบ้างค่ะ เผื่อว่าคุณอาจติดใจสรรพคุณดีๆของข้าวไรซ์เบอร์รี่ จนไม่อยากรับประทานข้าวชนิดอื่นก็เป็นได้ค่ะ